อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ บูมาเนสวานะคะ มาซูเปอร์มาร์เก็ตมาดูกันค่ะว่ามี noodle กี่รสชาติบ้างนะคะ ไม่เหมือนบ้านเราเลยนะ อันนี้ spicy vegetable flavor ส่วนใหญ่จะเป็น veggie ทั้งนั้นเลย masala flavor เข้ามาดูกัน หลายรสชาติ ใครมาอินเดียต้องลองนะคะ เพราะว่ามีเยอะมากๆจริงๆ noodle แต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่เผ็ด อันนี้น่าสนใจนะ แม็กกี้ packaging โอเค มีหอมใหญ่ แครอท spicy ลองดูค่ะ เนสเล่แต่ไม่รู้บ้านเราปะนะ อ่า แม็กกี้มัสลา อ่านว่าอะไร Kupa noodle โอ้ย หลายรสชาติมากค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เห็นคนเขาชอบกินกันน่าจะเป็นแบบซองสีเหลืองๆนะ แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ ลองมาดู อ๋อ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ หลายรสชาติมาก เคยลองรสนี้อร่อย อันนี้เป็น vegetable เหมือนกัน มีกี โอ้โห ดู ingredient เขาค่ะ มีหลายอย่างเลยนะคะ ไม่รู้อะไรบ้างนะ ต้องเอามาลองค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ เซฟสิบ มีทั้งหมด โอ้โห ยี่สิบ Spice and Herb องค์ประกอบนะคะ มีกี่ชิ้นเนี่ย หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก โอ้ หลายชิ้นอยู่นะ ราคาถูกมาก ถูกกว่าบ้านเรา อุ้ย sorry sorry อันนี้คือทั้งแถวนะคะ noodle ค่ะ อ่ะ price ราคาถูกมาก ท่าทางน่าอร่อย เอาไปลองดีกว่า เดี๋ยวเอานี้ไปลอง เดี๋ยว มา อันนี้คืออะไรเอ่ย three minute breakfast just add hot water เฮ้ย น่าสนใจ อาหารเช้าบ้านเขานะ แบบนี้ ข้าวกินกับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนองุ่นเหรอ เรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ลองดูค่ะ อันนี้น่าจะยากแล้ว โดซ่า ทำไม่เป็น เก็บ ตรงนี้ดีกว่า ถ้าตรงนี้ก็จะเป็นพวกพาสต้าต่างๆ น่าจะทำง่ายนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยทำอาหารอินเดียนะ ลองทำดูวิธีการ Add pasta two cup of water เออ น่าจะง่ายนะ อันนี้ลองดู มา ว้าว มีหลายทางเลือกนะ อันนี้เหมือนแบบ อันนี้คืออะไรเนี่ย ซุป เป็นพวกซุปต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็น mixed vegetable หลายอย่างค่ะข้างบน ไม่เคยลอง ใครมาอินเดียลองดูนะคะ แต่ว่าคุ้นเคยกับรสชาติแบบนี้เนาะ คนอร์บ้านเรา อุ้ยน่าสนใจ mushroom soup Italian ด้วย Italian mushroom soup อ๋อ ลองไป เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะว่าทานแล้วรู้สึกว่า รสชาติเหมือนบ้านเราหรือเปล่า อันนี้ Chicken Delight Soup อืม ใกล้เคียงอาหารบ้านเราหน่อย ดูค่ะวันนี้ก็ คนไม่เยอะนะคะ เงียบๆเนาะ ดีค่ะชอบ เรามาดูกันตรงนี้เขาขายอะไรกัน ไม่รู้คือพวกนี้คืออะไรนะคะ เอามาดูกันก่อน อ๋อ น่าจะเป็น